ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับสำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ รองผู้อำนวยการพูดด้วยรอยยิ้มแห้งๆว่า ท่านผู้อาวุโสกงคือว่าข้าขณะที่เขาพูด เขาก็ลอยลงมาจากแท่นสูง มาหาชายชราคนนี้และอธิบายด้วยเสียงเบา ชายชราผมแดงนามว่ากงฉานหลง เขาเป็นผู้ดูแลอยู่ที่นี่ เขามีตำแหน่งพิเศษในโรงเรียนซือไหลเคอร์และศึกษาค้นคว้าเรื่องสัตว์วิญญาณอย่างลึกซึ้ง แม้แต่รองผู้อำนวยการก็ควรจะสุภาพกับเขา มีสถานการณ์แบบนี้ด้วยงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยังไง ไม่ว่าเด็กอายุ 12 จะเก่งกาจแค่ไหน เขาก็ไม่มีทางที่จะดูดซับพลัง 100,000 ปีได้ วงแหวนวิญญาณ 100,000 ปี เด็กคนนี้ ให้เขาออกมาหาข้า แสดงให้ข้าดูหน่อย กงฉางหลงอารมณ์ฉุนเฉียวตะโกนออกมาทันที รองผู้อำนวยการรีบอธิบายว่า ท่านผู้อาวุโสกงท่านเห็นไหม การประเมินกำลังดำเนินอยู่ รอจนกว่าการประเมินจะเสร็จสิ้นได้หรือไม่ กงฉางหลงพูดอย่างหงุดหงิดว่า เจ้าพูดเรื่องไร้สาระอะไรของเจ้า เจ้าไม่ฟังข้าเมื่อกี้งั้นเหรอ สัตว์วิญญาณอายุหมื่นปี อ่อนแรงลง และสัตว์วิญญาณที่ต่ำกว่าอายุหมื่นปี ก็มีอุจจาระและปัสสาวะเรี่ยราดออกมา มันจะต้องใช้เวลาสักพัก ข้าคิดว่าจะทำความสะอาดทั้งหมด เจ้าคิดว่ามันง่ายงั้นเหรอ มันไม่ง่ายเลยที่จะจัดการกับสัตว์วิญญาณทั้งหมดนี้ ที่ขับถ่ายออกมาอย่างไม่ได้ตั้งใจ รองผู้อำนวยการก็ไม่ได้คาดคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเขาก็พูดว่าเอาละท่านผู้อาวุโสกงงั้นข้าจะอธิบายให้ท่านฟังรอสักครู่รองผู้อำนวยการเดินมาหานักเรียนเหล่านั้นและพูดด้วยเสียงทุ้มว่าเนื่องจากมีสถานการณ์พิเศษการประเมินเลื่อนชั้นจึงจะถูกเลื่อนออกไปก่อนและขอให้อาจารย์ประจำชั้นพานักเรียนกลับเข้าไปในห้องเรียนเพื่อศึกษาตามปกติ โจอี้รีบถามว่าท่านรองผู้อำนวยการการประเมินของหัวอยู่เฮ้าเป็นอย่างไรบ้างรองผู้อำนวยการขมวดคิ้วและพูดว่าปล่อยให้เขาผ่านเถอะหัววีเฮ้าเจ้ามากับข้าก่อนจากนั้นเขาก็หันหลังแล้วเดินไปหาผู้อาวุโสกงอีกครั้ง ในขณะนี้รอยยิ้มของใต้หัวบินปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาอย่างมั่นคง เขายืนนิ่งไม่สามารถเชื่อสายตาของตัวเองได้ นี่ยังเป็นเด็กที่ถูกตัวเขารังแกอยู่อีกงั้นเหรอข้าจะต้องจัดการอะไรสักอย่างข้าจะปล่อยให้หัวหวีเฮ้าเติบโตขึ้นเพื่อที่จะเป็นศัตรูของข้าไม่ได้หลังจากวันเวลาผ่านไปในคฤหาสน์อันหรูหราใต้หัวบินนั่งอยู่ในคฤหาสน์และมีชายชราหลายคนนั่งเฝ้าเขาอยู่ ผู้อาวุโสเหล่านี้ล้วนเป็นจักรพรรดิวิญญาณและพวกเขาทั้งหมดถูกส่งมาโดยขุนนางพยัคฆ์ขาวเพื่อปกป้องใต้หัวบินขณะนั้นก็มีผู้อาวุโสคนหนึ่งเดินเข้ามาจากด้านนอกนายน้อยใต้หัวบินท่านอาจารย์หัวหวีเฮาไม่ได้ตายเขาได้รับการช่วยเหลือจากมาเซียวเถาชายชราคนดังกล่าวพูดอะไรนะใต้หัวบินก็ตกใจ แล้วหัวหวีเฮายังคงมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ เขารู้ว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์ห้ามมีการฆ่าเขาวางแผนที่จะฆ่าหัวหวีเฮาและเขาต้องการที่จะจัดการให้เรียบร้อยตอนนี้คงไม่มีหลักฐานอะไรแต่ถ้าเขาฆ่าไม่ได้โรงเรียนซือไหลเคอร์ก็คงจะไม่ปล่อยเขาไปแน่ เขาต้องรู้ว่าด้วยภูมิหลังของโรงเรียนซือไหลเคอร์แม้แต่คุณนางพยัคฆ์ขาวก็ไม่กล้าที่จะยั่วยุพวกเขาได้ง่ายๆ คราวนี้มีปัญหาแน่ไท่หัวบินพูดขณะนั้นเองชายชราคนหนึ่งก้าวออกมาข้างหน้าและพูดว่า เราจะไม่ทำอะไรเราจะลอบสังหารหัวอยู่เฮ้าอีกครั้ง ใช่ถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผยข้าเกรงว่าเรื่องคงไม่จบลงด้วยดีในขณะนี้ก็มีคนสองคนปรากฏขึ้นในห้องโถงพวกเขาไม่มีเสียงเลยมีคนสองคนเดินเข้ามาในห้องโถงของพวกเขาอย่างเงียบๆในขณะนี้ใต้หัวบินหลีตาลง มองไปที่หัวหวีเฮ้าด้วยความไม่เชื่อและพูดอย่างโง่เขลาว่า หัวหวีเฮ้าเจ้ามาได้ยังไง ในขณะนี้หัวหวีเฮ้ามองไปที่ใต้หัวบินและพูดว่าเป็นเจ้าจริงๆที่ลอบสังหารข้าหัวหวีเฮ้าเจ้ามาที่นี่ได้ยังไงใต้หัวบินถามซ้ำๆหัวหวีเฮ้าจ้องมองเขาอย่างแผ่วเบาและพูดว่าใต้หัวบินเจ้ามันเลวจริงๆในขณะนั้นเองชายชราคนหนึ่งก็ยืนขึ้นและพูดว่าหัวหวีเฮ้า มีทางให้เจ้าไปเยอะแยะกลับไม่ไปเจ้ากลับเลือกที่จะหาทางลงนรกด้วยตัวของเจ้าเองเพราะฉะนั้นเจ้าจงไปตายซะ ใช่แล้วหัวหวีเฮาเจ้าโชคดี แต่ข้าไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะมาตายที่นี่ ท่านอาจารย์ ตอนนี้หัวหวีเฮามาที่นี่แล้วเราก็จัดการพวกมันซะ ใช่ฆ่ามันซะ ในเวลานี้พวกเขาปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ทันทีและพวกเขาต้องการที่จะฆ่าหัวหวีเฮาจูรู่ยืนอยู่ข้างๆใต้หัวบินและเฝ้าดูฉากนี้ด้วยความประหลาดใจ หัวหวีเฮาเจ้ามาที่นี่ได้ยังไง เจ้ามาทำไม ใต้หัวบินถาม ข้ามาเพื่อแก้แค้นยังไง เมื่อพูดคำนี้แล้วผู้อาวุโสทั้งหลายก็พูดขึ้นว่า พวกเจ้าทั้งสองคนมาที่นี่เพื่อต้องการแก้แค้นงั้นเหรอ พวกเจ้าคิดว่าพวกข้าไม่มีฝีมือหรือยังไง ถึงดูถูกกันแบบนี้ ในเวลานี้ใต้หัวบินก็มองไปที่เสี่ยวโจ เสี่ยวโจซึ่งอยู่ในชุดขาวยืนอยู่เงียบๆไม่ได้พูดอะไรสักคำ เขาดูไม่เหมือนกับวิญญาจารย์เลย เราต้องรู้ว่าตอนนี้มีจักรพรรดิวิญญาณถึง5คนที่อยู่ที่นี่ พวกเขาจะแก้แค้นได้อย่างไร ท่านผู้อาวุโสทั้งหลายจัดการมันซะ ใต้หัวบินกล่าวอย่างเฉียบแหลม ในขณะนี้ ร่างของผู้อาวุโสทั้ง5ก็เคลื่อนไหวและพวกเขาก็มุ่งหน้าสู่หัวหวีเฮากองกำลังอันทรงพลังก็ระเบิดออกมากระทันหัน ดวงตาของเสี่ยวจูขยับและเขาพูดอย่างไม่แยแสว่า ไปแก้แค้นซะ คนอื่นปล่อยให้เป็นภาระหน้าที่ของข้า ทันใดนั้นใต้หัวบินก็เดินตามมาติดๆ แสงสีอ่อนๆก็พุ่งออกมาจากร่างของเขา ใต้หัวบินพุ่งเข้ามา แขนของเขาเหยียดออกด้านข้าง อกเหยียดตรง กระดูกแตก กล้ามเนื้อพองโตอย่างกระทันหัน เสื้อผ้าพยุงร่างกายขึ้นสูง กล้ามเนื้อทุกมัดปรากฏชัดขึ้นอย่างชัดเจนภายใต้เสื้อผ้า แม้แต่อากาศรอบตัวก็ดูเหมือนจะบ้าคลั่ง ผมสีบลอนด์เปลี่ยนเป็นสีดำและสีขาวในพริบตา สีขาวครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่แต่เส้นผมสีดำบางเส้นก็เด่นชัดเป็นพิเศษเส้นจางๆสีเส้นปรากฏขึ้นบนหน้าผาก 3เส้นเป็นแนวนอนและ1เส้นตั้งตรงก่อตัวเป็นสัญลักษณ์คำว่าราชา มือของเขาเปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดและเท้าของเขาก็ใหญ่ขึ้นเป็น2เท่าจากเดิม ผมขาวปกคลุมทั่วทั้งฝ่ามือ ระหว่างการเคลื่อนไหวของนิ้วมือกรงเล็บที่คล้ายมีดสั้นก็ยื่นออกมาและหดกลับจากฝ่ามืออย่างต่อเนื่อง กรงเล็บทุกอันเปรียบเสมือนใบมีดยาว8นิ้วเปล่งประกายด้วยแสงเย็นเยือก ส่วนบนของใต้หัวบินโน้มไปข้างหน้าอย่างช้าๆดวงตาและรูม่านตาทั้งสีของเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มทำให้ผู้คนรู้สึกราวกับว่ามันเหมือนกับเครื่องจักรสังหาร ใต้เท้าของเขารัศมีที่เปล่งประกาย3อันพุ่งขึ้นมาทีละอันค่อยๆสูงขึ้นไป2วงเป็นสีเหลืองและอีกวงเป็นสีม่วงในขณะนี้วงแหวนวิญญาณหมุนเวียนพลังวิญญาณก็พุ่งพล่านก่อตัวเป็นคลื่นเหมือนแรงกดดันที่พุ่งออกมา หัวหวีเฮ้าไปตายซะ ในขณะนี้ทั้งจักรพรรดิวิญญาณที่เป็นผู้อาวุโสและใต้หัวบินต่างก็ได้วิ่งไปหาเสี่ยวจูและหัวหวีเฮ้า พลังอันทรงพลังก็ระเบิดออกมาอย่างกระทันหันเสี่ยวโจยืนนิ่ง เขาค่อยๆยื่นมือซ้ายของเขาออกมา ในขณะนี้ความหนาวเย็นพุ่งออกมาจากมือซ้ายของเสี่ยวโจ และพลังวิญญาณอันไม่มีที่สิ้นสุดก็พุ่งออกมาอย่างกระทันหันท่วมท้นพื้นที่ระหว่างสวรรค์และโลกมีเสียงดังเกิดขึ้นมีเสียงดังและความหนาวเย็นอันไม่มีที่สิ้นสุดก็เริ่มที่จะควบแน่นจากพื้นดิน พื้นดินเริ่มที่จะแข็งตัวน้ำแข็งอันไม่มีที่สิ้นสุดก็ถูกพัดออกมาในเวลานี้ ผู้คนทั้งหมดที่รีบวิ่งไปหาหัวหวีเฮาต่างก็ถูกแช่แข็งอยู่ในน้ำแข็งและเพียงใต้หัวบินและจูรูเท่านั้นเสี่ยวโจจ้องมองจักรพรรดิวิญญาณที่เป็นผู้อาวุโสที่ถูกแช่แข็งเหล่านี้อย่างเลือนลางและดิดนิ้วของเขาเสียงน้ำแตกทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนกลายเป็นเศษน้ำแข็งสำหรับการต่อสู้ของหัวหวีเฮาเสี่ยวโจไม่คิดที่จะไปแทรกแซงหัวหวีเฮามีวงแหวนวิญญาณล้านปีและแสนปีหากเขายังไม่สามารถจัดการกับเรื่องนี้ได้แสดงว่าเขาไม่คู่ควรที่จะเป็นศิษย์ของเสี่ยวโจ ข้าจะฆ่าเจ้าหัวหวีเฮาใต้หัวบินคำรามอย่างดุร้ายและพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วพร้อมกับประกายอันดุร้ายในดวงตาแต่จูโร่ผู้เจ้าเล่ห์ก็รีบซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเขาเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีด้วยหัวหวีเฮาอีกครั้งแม้ว่าใต้หัวบินจะกล้าหาญแต่ประสบการณ์การต่อสู้ของเขานั้นเข้มข้นมากอย่างน้อยก็เหนือกว่าหัวหวีเฮา ขณะที่ร่างกายของเขาพุ่งทะยานไปข้างหน้าวงแหวนวิญญาณวงแรกก็สว่างขึ้นเช่นกันชั้นแสงสีขาวเปลี่ยนเป็นหน้ากากเพื่อปกป้องร่างกายทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งศีรษะระวังหัวหวีเฮาให้ดีนี่เป็นความสามารถการป้องกันทักษะวิญญาณอันดับหนึ่งของเขานี่คือพยัคฆ์ขาวปกป้องร่างกายไม่เพียงแต่มีพลังป้องกันที่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาได้อีกด้วย ระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นใกล้กันมากแล้วและหลังจากการปะทะกันครั้งแรกพวกเขาก็เข้าใกล้กันอีกครั้งใต้หัวบินมาถึงเบื้องหน้าหัวหวีเฮาแล้วกรงเล็บพยัคฆ์ขาวคู่หนึ่งกางออกพร้อมกันและตบไปที่หัวหวีเฮา จูรูกำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วไปอีกด้านหนึ่งความเร็วของเธอเร็วเกินไปและเธอก็วิ่งตรงไปหาหัวหวีเฮาหัวหวีเฮาพ่ายแพ้เมื่อปะทะกับคู่ต่อสู้เป็นครั้งแรกคราวนี้ใต้หัวบินได้เข้ามาหาเขาอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าได้เปรียบอย่างชัดเจน วิญญาณยุทธการต่อสู้พยัคฆ์ขาวขึ้นชื่อเรื่องการโจมตีระยะประชิดมาโดยตลอดดังนั้นการดึงทั้งสองฝ่ายให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเช่นนี้ย่อมส่งผลดีต่อใต้หัวบิน สิ่งที่ทำให้ใต้หัวบินประหลาดใจคือหัวหวีเฮายังคงไม่เปิดใช้ความสามารถทางทักษะวิญญาณที่สองของเขาหัวหวีเฮาเพียงแค่ใช้ทักษะกายภาพหลบกรงเล็บพยัคฆ์ของใต้หัวบินเท่านั้น ใต้หัวบินพ่นลมอย่างเย็นชากรงเล็บพยัคฆ์คู่หนึ่งไม่หลุดรอดไป เขาคว้าหัวหวีเฮาไว้ทันทีเขาตั้งใจจะฉีกร่างของหัวหวีเฮาด้วยพละกำลังซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามั่นใจในพลังของตัวเองมากแค่ไหน ในเวลานี้ร่างกายของหัวหวีเฮากลับแข็งแกร่งขึ้นอย่างกระทันหัน ใต้หัวบินมีประสบการณ์ต่อสู้ที่เข้มข้นมาก เขาตอบสนองทันทีเมื่อสังเกตเห็นปัญหากรงเล็บพยัคฆ์ขาวที่เขาคว้าไว้หยุดกลางอากาศ ขาขวากระแทกพื้น เขาเปลี่ยนทิศทางไปข้างหน้าอย่างกระทันหันหลบไปด้านข้างในเวลาเดียวกัน ความสามารถทางทักษะวิญญาณที่สองก็ถูกกระตุ้นอีกครั้งขณะที่บินไปด้านข้าง ร่างของเขาพุ่งเข้าหาหัวหวีเฮา แต่สถานการณ์ครั้งนี้ดูเหมือนจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ขณะที่ใต้หัวบินเปลี่ยนทิศทางหัวหวีเฮาไล่ตามเขาไป แต่กลับหลบการโจมตีของคลื่นแสงพยัคฆ์ขาวได้โดยตรง ด้วยการตรวจจับทางจิตวิญญาณ การตัดสินใจสถานการณ์ของการต่อสู้ของเขาจึงแม่นยำอย่างยิ่ง ใต้หัวบินรีบโจมตีอย่างเร่งรีบ จึงสายเกินไปที่จะล็อกเขาไว้ได้ดังนั้น หัวหวีเฮาจึงสามารถที่จะหลบกรงเล็บพยัคฆ์ขาวได้ ประสบการณ์การต่อสู้ของใต้หัวบินนั้นอาจจะเข้มข้นมาก แต่กลยุทธ์ของหัวหวีเฮาล้วนดำเนินไปภายใต้หลักการของการตรวจจับทางจิตวิญญาณ เขาไม่จำเป็นต้องพูดอะไรกับหัวหวีเฮาเลย เพียงแค่เปลี่ยนจุดเน้นของการตรวจจับทางจิตอยู่ตลอดเวลา ก็เทียบเท่ากับการให้กลยุทธ์แก่หัวหวีเฮา เสียงฝีเท้าดังก้องไปทั่ว หัวหวีเฮารีบถอยกลับแต่ความเร็วของเขาเทียบไม่ได้กับใต้หัวบิน ระยะห่างระหว่างทั้งสองก็แคบลงทันที ฝ่ามือพยัคฆ์ของใต้หัวบินพุ่งตรงไปยังหัวหวีเฮาราวกับจะตบไปที่หน้าอกทันใดนั้น เสียงฝีเท้าของหัวหวีเฮาก็หยุดลง จ้องมองใต้หัวบินด้วยดวงตาที่แผดเผา ด้วยศีรษะของเขาที่เป็นศูนย์กลาง อากาศภายในรัศมีประมาณ 5 เมตรจึงบิดเบี้ยวเล็กน้อย การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนี้ แม้แต่ผู้ที่มีพลังก็ไม่ทันสังเกตเห็น นี่ไม่ใช่การกระแทกทางจิตวิญญาณ แต่เป็นการรบกวนทางจิตวิญญาณ เมื่อการรบกวนทางจิตวิญญาณถูกกระตุ้น หัวหวีเฮาก็โจมตีไปที่ใต้หัวบิน ไม่ว่าพลังวิญญาณขั้นที่ 3 ของใต้หัวบิน ราชาพยัคฆ์ขาวแปลงร่างจะทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งเพียงใด ก็ไม่อาจที่จะต้านทานการโจมตีจากหัวหวีเฮาได้ ถึงแม้ว่าหัวหวีเฮาจะอยู่ในอารมณ์ที่ร้อน แต่เขาก็ยังเป็นวิญญาจารย์ในระดับหนึ่ง ไม่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไป เขาก็สามารถควบคุมสติของเขาได้ หลังจากโจมตีสำเร็จ เขารีบถอยกลับและไม่โจมตีต่อแต่ในชั่วพริบตา ร่างที่พับงอของใต้หัวบินก็กระเด้งกลับกรงเล็บพยัคฆ์คู่หนึ่งพุ่งผ่านตำแหน่งที่หัวหวีเฮาเพิ่งหลบไป ด้วยพลังโจมตีของเขาหากหัวหวีเฮาถูกโจมตีในครั้งนี้อย่างน้อยเขาก็น่าจะได้รับบาดเจ็บ แต่หัวบินไม่สามารถที่จะจับหัวหวีเฮาได้ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ เขาไม่คาดคิดว่าหัวหวีเฮาจะแข็งแกร่งขนาดนี้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ